Y'all think I'm famous? Yo, this ridiculous, meticulous. Yeah, I'm ready and deeply dangerous. Yo, all about the dollar and dream no scheme. All about you call it right me so mean. While I grind so hard that my shoes so free. Not a me, no arm, but I yo team, yo, give me the lighter show. Give me a mic and I'll plenty of line to go. Plenty of line, my road ball so hard, but I still got best. Troops on made for you whack ass saps. Renegade.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเฮียอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียก็จะมาสอน trick ดีๆกับการเล่นเกมบาคาร่านะ เป็นเกมที่หาเงินได้จริงนะครับ ใครที่ไม่อยากเสียรู้มาเรียนรู้กับเฮียนะ แล้วก็ใครที่เข้ามาติดตามคลิปเฮียอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เฮียนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลย เริ่มที่วันนี้อยู่ที่เซ็กซี่นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เซ็กซี่บาคาร่านะครับ เราก็เลือกห้องก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ โอ้โห ห้องมังกรมา ไปที่ห้องหนึ่งเลยครับ table 1นะครับ ขอดูเขาไพ่เกมแรกก่อนเลยนะครับ ไม้แรก ว่าออกน้ำเงินหรือเปล่านะ มาดูครับว่าไม้นี้จะอยู่น้ำเงินหรือเปล่านะโหเปิดมาหน้า9ครับ เหลือ2ครับ2แต้ม ยืน3 7แต้มเป็นแดงนะ ไพ่สลับแล้วนะครับ ไพ่สลับมาแบบนี้ตาหน้า ตานี้ยืนน้ำเงินนะครับ ยืนไปที่น้ำเงินนะครับ ตานี้ยืนที่น้ำเงินนะครับ ไปที่น้ำเงินนะครับ ค่อยๆเล่นครับ ไม้แรกเอาเลิกเอาชัยไปก่อนเลยนะ ไม้แรกนะครับ ไม้แรกนะ ไม้แรก 80-90% นะครับ ว่าโอกาสที่จะเป็นน้ำเงินนะครับ ใครที่อยากให้ผมนำเล่น add Line add ข้างบนมาได้เลย KK16 นะครับ เปิดมาหน้า5สวยครับ โอ้โห เราแต้มเดียวครับ โอเค ยืนที่6ครับ ขอให้เขาโกงเข้าครับโกงหรือเปล่า โอเคครับ เขาไม่ทันนะครับ ไม้นี้บวกมานะครับ บวกมา บวกมานะครับ ไม้นี้ มาดูไม้ที่2นะครับ ไม้2ผมว่าผมเล่นแดงครับ เล่นแดง ไม้นี้ไปแดงครับ ไม้นี้ไปแดง ค่อยๆเล่นนะครับ บาคาร่าค่อยๆเล่นนะครับ <coughs> มีได้มีเสียนะครับ ใจร้อนนี่สติแตกเลยนะครับ ต้องดูเขาไพ่ให้แม่นนะครับ เขาไพ่ให้แม่นนะ อ่านเขาไพ่ให้แตกนะครับ อยากเรียนรู้กับผม add Line add ข้างบนมาได้เลยนะ KK16 นะเขาหน้า6ครับ 6เขามาครับ 6เขามา โอ้แล้วเต็มนะครับ ไม้แรกเราบวกไม้2เราลบมานะครับ ไม่เป็นไรครับ ขอทบ ก็ยังขอยืนไปที่แดงนะครับ น้ำเงิน2ขอยืนแดงดีกว่าครับยืนแดงขอยืนแดงนะ ไม้นี้ขอยืนไปที่แดง ขอยืนแดงครับ ไม้นี้จะสวยหรูหรือเปล่านะขึ้นอยู่ที่เจ๊แจกแล้วนะครับ มาดูกันครับมาดูกันครับ มาดูกัน หน้าแรกจะสวยหรูหรือเปล่านะใครอยากให้ผมนำเล่น add ไลน์แอดมาได้นะหรือว่าติดตามผมอยู่อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมนะครับ หน้าแรกมา7ครับ7มา2โอเคครับสวยหรูครับ7จน7ไทยนะครับเสมอไปตอนนี้เสมอนะไม่เสียหายนะครับเสมอมาแบบนี้ยืนแดง ยิงแดงไปเหมือนเดิมนะครับ 80-90% นะ ยิงแดงไป ยิงแดงไปนะครับไม้นี้ เรายังยิงแดงเราไม่เสียหายนะครับ ไม้นี้เราไม่เสียหาย เสมอมานะ มาดูกันครับ 80-90 นะ โอ้โหน้ำเงินยาวอย่างนี้ก็น่าเกลียดเกินไปครับ โอ้แดงแดงมา3เลยนะครับจากเขาไพ่รองนะครับที่วงไว้ โอ้โหยืน3มา ยืน3ขอ6โอ้2ครับขอโอ้เขา7ครับขอให้มากกว่าขอเป็น5โอ้โห ไม่เสียหายนะครับไม่เสียหาย มาดูครับไม้โอ้น้ำเงินยาวแบบนี้ ผมยังคิดว่ามันยังขัดแดงดีกว่าครับขัดแดง ไม้นี้ขอขัดแดงไปนะ ไม้นี้ขอขัดแดงไปเสียบอกเสียครับ ไม่ฝืนนะครับ ไม่ได้เฟกนะครับเดี๋ยวดูครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เสียมาแล้วเราจะพลิก วิกฤตให้ได้กำไรยังไงมาดูครับผมทบไปเลยนะครับ ผมคิดว่ายังเป็นแดงอยู่นะ 80-90% นะครับ ไม้ที่5นะครับ มาดูกันครับโอ้โหยืน4มาสวยครับขอเป็น5ครับขอเป็น5ขอเป็น5ครับ โอเคเขาเต็มเขาแค่2แต้มครับ โอ้เขาก็ชนะอีกชิบหาย โอ้โหมังกรยาวแบบนี้ มังกรแบบนี้ <coughs> มังกรแบบนี้ ถ้ามังกรแบบนี้ที่วงมานะครับผมยิงแดงอีกรอบหนึ่งเอ้ยยิงน้ำเงินนะ ขอยิงน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ผมยิงน้ำเงินนะ 80-9 ไม้สุดท้ายนะครับไม้สุดท้ายนะ <coughs> ไม้สุดท้ายนะครับ ค่อยๆเล่นครับบาคาร่า มาดูกันครับ มาดูกันครับ ว่าจะสวยหรูหรือเปล่า สวยหรูหรือเปล่าครับ ไม้สุดท้ายครับ ไม้แรกบวก ไม้สุดท้ายก็บวกนะครับ บวกไว้ก่อนครับ โอเคนะ9มาป๊อก9ครับ โอเค ไม้นี้ได้คืนมานะครับ สวยหรูครับ สวยหรูครับ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ บวก2ไม้นะครับ บวก2ไม้ก็พันกว่านะครับ ไม้500กับไม้พันนะครับ แล้วก็เสมอไปไม้หนึ่งลบไป1นะครับ ใครที่อยากให้ผมนำเล่น add Line แอดข้างบนมาได้เลยนะ หรือว่าอยากได้สูตรที่พัฒนามาแล้วด้วยระบบ AI ผมจัดให้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับมือใหม่ทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ